คนที่มาเจอผม คือคุณแม่แตงโม
โอ้โฮ
จังหวะแรกเลยเนี่ย
เออที่เจอหน้ากัน
ที่ผมกับคุณแม่ที่เจอกันครั้งแรกเนี่ย
อืม
คุณแม่พูดอะไรกับผมในประโยคแรก ก่อนที่เราจะสนทนากันอีกสองชั่วโมงกว่า
ค่ะ
อันนี้ก่อนที่จะยุติขอทำหนังสือยุติบทบาททนายเดชา
ค่ะ
นะครับ คนที่มาพบผมพบวันที่อะไรคุณเก๋ทราบไหม
เออ วันไหนคะ?
ดูที่ทีมงานเขาจดมาให้ผมเนี่ย
อา
สิบสามใช่ไหม
สิบสาม มิถุนายน
สิบสามมิถุนายน
ค่ะ
อย่าเพิ่งเปิดนะครับฟังผมให้ดีๆ คนที่มาเจอผม คือคุณแม่แตงโม
โอ้โฮ อืม
ก่อนหน้านั้นหนึ่งสัปดาห์ มาที่บ้านพระอาทิตย์
ค่ะ
มอบเอกสารให้ร้องไห้ แล้วก็ไม่ได้เจอผม
อืม
ผมโทรไปก็ไม่รับเพราะว่าคนอาจจะเบอร์เบอร์แปลก
อืม
ก็นึกว่าผมไม่ติดต่อ
อืม
ไปติดต่อ ดี เอส ไอ นะครับ
อื้อฮือ แบบพี่ยักษ์เหรอคะ?
หาพี่ยักษ์
อา
ทำยังไงถึงจะติดต่ออาจารย์ปานเทพได้
โอ้โฮ อาจารย์ อืม
เลยเป็นที่หมายว่าเลยเป็นการนัดหมายที่บ้านพระอาทิตย์
ค่ะ
และมีหลายคนสงสัยว่า มีใครคุยกับคุณแม่บ้างผมไม่มีทางอยู่คนเดียวนะครับกับคุณแม่เนี่ย
อืม
ผมอยู่กับ
ทำไมล่ะอาจารย์
ผมอยู่กับคุณเก๋อุศนีนั่งฟังเป็นสักขีพยานและอัดวิดีโอไว้
ค่ะ ค่ะ ทุกคำ
ทุกคำ และมีหลายคนว่าจังหวะแรกเลยเนี่ย
เออที่เจอหน้ากัน
ที่ผมกับคุณแม่ที่เจอกันครั้งแรกเนี่ย
อืม
คุณแม่พูดอะไรกับผมในประโยคแรก ก่อนที่เราจะสนทนากันอีกสองชั่วโมงกว่า
ค่ะ
อยากฟังไหมล่ะครับ เปิดดังๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันเสียงจะเบาเพราะเป็นการ อัดจากโทรศัพท์
ใช่ค่ะ
เป็นที่แรก รายการนี้รายการแรกเป็นการเจอกันครั้งแรกระหว่างคุณแม่แตงโมกับผมปานเทพพัวพงษ์พันธ์และคุณเก๋ด้วย
ค่ะ
คุณแม่พูดอะไรผมทำซับไตเติลลองอ่านดู ไม่กี่วินาทีเอง
อืม
ไปชมครับ
ได้ไหมครับ
เราไม่เคยเจอกันเราต้องจับ นี่คุณแม่พูดแบบ หล่อมาก นี่ไม่เคยรู้จักกันเลยนะ
ไม่เคยครับ
ได้ยินแต่ในทีวีเก่งเก่ง สุดยอด
เราคุยกัน
นับถือ ค่ะ
เชิญครับ
คุณ
คุณเก๋
พี่เก๋ค่ะ
คู่กับผมจำได้ไหมครับ
ใช่จำได้ ขอบคุณมากค่ะคุณแม่
เชิญครับ
เอออาจารย์
เอาล่ะ
อาจารย์ต้องเรียกคุณแม่
ครับ
<chuckles>
ก็คุณแม่ได้มาพบ
ค่ะ
เพราะผมบอกว่าเออเออเหมือนกับคุณแม่หาทางออกไม่ได้
อา เรื่องคดีนะ
และผมก็บอกว่า เรามาช่วยกันคิดก็ได้นะเพราะว่ามันแม้จะผ่านชั้นแรกนำสืบไปเสร็จหมดแล้ว
ค่ะ
เราทำอะไรได้เราก็จะทำ
อืม
นะครับแล้วก็ เราก็หารือกันอยู่สองชั่วโมงกว่า นะครับแล้วก็ หลังจากนี้เราก็ยัง คุยกันอยู่บ้าง
ค่ะ
นะครับแต่ก็มีผู้ประสานงานจัดการให้เนี่ยครับเรามานั่งคุยกันที่บ้านพระอาทิตย์
เออ
ที่นี่
ค่ะ
คุณเก๋นั่งอยู่ด้วย นะครับคุณแม่ก็ยินดีให้อัดบันทึกวิดีโอ
โอ้ น่ารักมากใช่ๆ
ทุกถ้อยคำน่ารักมากนะครับ
ๆ
แล้วบางจังหวะคุณแม่ก็ส่ง คลิป นะครับให้กับน้องทีมงานโปรดิวเซอร์เราบอกฝากให้ผมด้วย
ค่ะ
ก็เป็น นึกว่าหลักฐาน
อืม
ปรากฏเป็นเสียงคุณแม่ร้องเพลง นะครับ
<chuckles> อาจารย์โอ้โฮ
ครับ ครับ
นึกว่าคลิปหลักฐานนะเป็นคลิปคุณแม่
ครับ
ร ร้องเพลง
แต่ว่าเราก็หารือกันหลายเรื่องครับอันนี้ก่อนที่
อา
จะยุติขอทำหนังสือยุติบทบาททนายเดชา
ค่ะ
นะครับเจอผมก่อนแต่
ใช่
เหตุผลของยุติเนี่ยคุณแม่ก็พูดในคลิปวิดีโอแต่ผมแค่ไม่อยากเปิด
เออ
เพราะว่าเห็นทนายเดชาท่านเลิกไปแล้วเราก็ไม่อยากพูดถึงเพราะท่านก็ไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วในเวลาตอนนี้ตอนหลังมาเจอกันผมบอกคุณแม่
เออ ค่ะ
เรื่องทนายเดชาเนี่ยอยู่กับปัจจุบันครับ
อืม
เอาตรงนี้แล้วกัน
อืม ใช่ ๆ
ส่วนอนาคตจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะ หาความจริงด้วยกันผมพูดอย่างนี้เอาอย่างนี้นะครับก็เป็นความคืบหน้าเล็กน้อย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ที่เราไม่เปิดอะไรอีกเยอะเลย
ใช่ๆ
หลังจากนี้และแต่เมื่อเมื่อถึงความคืบหน้าผมจะเรียนท่านผู้ชมว่าผมจะไม่ทิ้งคดีนี้
ๆเออ เดินหน้าต่อแน่นอนเออ
แน่นอนล่าสุดเลย จะเล่าให้ฟังมีบริษัทหนึ่งทำ Netflix สารสารคดี Netflix
อืม
จากต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
บินจากสิงคโปร์พร้อมกับล่ามคนไทย
อืม
มาผมพบผมที่บ้านพระอาทิตย์
อืม
บอกอยากทำเรื่องสารคดีสารคดีแตงโม
อืม
เข้าสู่การเปิดเผยข้อเท็จจริงผ่าน Netflix
ค่ะ โอ้โฮ คนสนใจเยอะมากเลยเนาะ
คนสนใจข้ามประเทศนะครับ
อืม
เรื่องนี้ต้อง ดี เอส ไอ ทำให้สำเร็จนะครับ
ใช่ๆ
มันเป็นหน้าเป็นตาของประเทศจริงๆ
อืม
หรือมันจะเป็นความล้มเหลวหน้าตาของประเทศได้ด้วย
อืม
ถ้าเรายังไม่มีความคืบหน้านะครับ
อืม ต้องสู้ต่อ
ต้องสู้ต่อ